안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเพลง Shut Down กันนะครับของ Blackpink นั่นเองในวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ Shut Down ของเราเนี่ยไม่หยุดหย่อนเลยนะครับในการสร้างเรื่องสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวด้อมวันนี้นะครับ Shut Down นั้นเนี่ยได้กลายเป็นเพลงจาก K-POP นะครับในวงการ K-POP นั้น Shut Down กลายเป็นเพลงที่ได้อันดับสูงที่สุดบนชาร์ต Global Apple Music ประจำปี 2022 นี้เลย โดยอันดับของเพลง Shut Down จาก 4 สาว Blackpink นะครับที่ติดอันดับอยู่ใน Global Apple Music นั่นก็คืออันดับที่ 3 นั่นเองนะครับสูงมากๆเลย ติดอยู่ในอันดับ Top 5 แล้วก็ยังอยู่ในอันดับ Top 3 ด้วยนะครับในชาร์ต Top 100 Global Apple Music ซึ่งอันดับที่ 3 เนี่ยก็เป็นของ Blackpink แต่ว่าไม่ได้มาเดี่ยวนะครับ Shut Down นั้นยังจูงมือมากับพี่สาวร่วมสายเลือดนะครับอย่าง Pink Venom นะครับแต่ว่า Pink Venom เนี่ยก็จะอยู่ห่างๆแบบห่วงๆคอยมองดูน้องสาวคนเล็ก ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สูงกว่านี้นะครับ Pink Venom ของเรานั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 6 นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ใน Top 10 หรือว่าในอันดับที่ 10 เนี่ยเช่นเดียวกันเลย ไม่มีใครเนี่ยหลุดไปจาก Top 10 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Pink Venom หรือว่า Shut Down เองก็ตาม ส่งผลให้ Blackpink นะครับมีเพลงที่ติดอยู่ในอันดับของ Top 100 Global Apple Music นะครับสูงสุดจากวงการ K-POP ในปี 2022 นี้เลยนั่นก็คืออันดับที่ 3 ในเพลง Shut Down นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรจะปังเลยนะครับ ที่ Blackpink นั้นสามารถส่งเพลง Shut Down ขึ้นไปได้สูงมากขนาดนี้ แล้วก็มีท่าทีว่าจะขยับขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ต้องให้แฟนๆนะช่วยกันลุ้นช่วยกัน stream เพลง แล้วก็ช่วยกัน support สี่สาว Blackpink กันอย่างเต็มที่สุดๆเลย รวมไปถึง support เพลง Shut Down กันให้เยอะๆนะครับ ใครที่สามารถเข้าไปฟังไป stream ได้เนี่ยก็เข้าไปฟังไป stream เพลง Shut Down ให้กับ Blackpink กันนะครับ แล้วมารอลุ้นกันดีกว่าว่า Shut Down จาก Blackpink นั้นจะสามารถขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 2 หรือขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ยืน 1 แบบสวยๆ รับมงปังๆ บน Top 100 Global Apple Music ได้หรือเปล่านะครับ มาร่วมส่งกำลังใจให้กับ Shut Down แล้วก็ Blackpink กันเยอะๆ รวมไปถึงอย่าลืมนะครับ ต้องลุ้น Pink Venom ด้วยเพราะว่า Pink Venom เนี่ยก็ไม่ไก่กาอาราเล่เลย ติดอยู่ใน Top 10 ด้วยนะครับ และก็สามารถขยับขึ้นไปได้อีกแน่นอนถ้าหากว่าแฟนๆ นั้น ช่วยกัน stream นะครับ แล้วก็ support Pink Venom ไปพร้อมๆ กันกับ Shut Down ในเมื่อรักพี่เสียดายน้องก็ต้อง support ทั้งน้องแล้วก็พี่เลยนะครับ ทั้ง Pink Venom แล้วก็ Shut Down support ไปพร้อมๆ กันสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าภูมิใจอีกหนึ่งเรื่องของวันนี้นะครับ อีกหนึ่งข่าวดีจาก Blackpink แล้วก็เพลง Shut Down นั่นเอง หากใครเนี่ยที่ชื่นชอบ Shut Down ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจนะครับ ใครที่สามารถฟังได้ก็เข้าไปฟังกันได้เลยใน Apple Music นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิป และสำหรับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะร่วมแสดงความยินดีให้กับ Blackpink Shut Down แล้วก็ Pink Venom สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับหรือใครมีข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่มเติมคอมเมนต์กันมาได้เลยเช่นเดียวกัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยมีพายุเข้ามานะครับยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย จะได้มีแรงจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับเพื่อมา support สี่สาว Blackpink ของเราแบบนี้กันไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วจริงๆกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง